สวัสดีครับ นี่เป็นกบที่ลุงแอดเลี้ยงไว้ กินนะครับ เลี้ยงไว้ กินเลี้ยงไว้ เผื่อแผ่แบ่งปันนะครับนู่นอีกคอกหนึ่งนะครับ นู่นก็อีกคอกหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นรุ่นรองลงมานะครับ สดชื่นนะครับ ยามเช้านะครับดอกไม้นะครับ ลุงแอดชอบปลูกดอกไม้นะครับ อันนี้ดาวเรืองนะครับนู่นดาวกระจาย เต็มหน้าบ้านครับยังมีบานชื่นกำลังขึ้นอีกครับ ด้านข้าง อันนี้อายุของเขาประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ ประมาณเกือบ2 เดือน กินเก่งครับ อยู่แบบ สะอาดนะครับ อย่างเงี้ยจะอาบน้ำไปทุกวันนะครับสังเกตดูที่น้ำนะครับ น้ำไม่เขียวนะครับ น้ำใสไม่เขียวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นรองลงมานะครับ อันนี้อายุประมาณ3 สัปดาห์นะครับ3 สัปดาห์ลุงแอดต้องทำ ไว้แบบนี้นะครับเพราะกันนกนะครับ ปรากฏว่ากลางคืนมีนกฮูกนะครับหรือนกเขาแมวนะครับ เขามาลงมากินนะครับ นี่3 สัปดาห์นะครับ นี่นะครับเต็มนะครับ รุ่นนี้จะอายุประมาณ3 สัปดาห์นะครับ นี่เอามาลงใหม่นะครับ200 ตัวไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่านกกินไปเยอะครับไม่รู้จะเหลือถึง100ไหมนะครับ ช่วงแรกลุงแอดไม่ได้ทำแบบนี้นะครับลุงแอดจะทำแบบเปิดเลย open open ตอนนี้เลยก็เลยมาทำ เป็นลักษณะทำให้เขาอยู่นะครับ วิถีแบบ บ้านๆนะครับวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ